โรงเรียนวัดพญาชมภู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สี่ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัย ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสาม คน บริหารงานโดย นางกุลยพัฒน์ พงษ์พานิช ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพญาชมภู ภายใต้วิสัยทัศน์ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โรงเรียนวัดพญาชมภู เป็นต้นแบบโรงเรียนแห่งความสุข บริหารเชิงรุกตามหลักธรรมาภิบาล ครูเชี่ยวชาญด้านวิชาชีพ ผู้เรียนมีคุณธรรมนำความรู้ ด้วยแนวคิดพหุปัญญา ประยุกต์ศาสตร์พระราชาบูรณาการวิถีชุมชน จัดการเรียนการสอนโดยใช้หลักสูตรสถานศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และหลักสูตรท้องถิ่น การจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการโดยใช้กระบวนการ Active Learning บนฐานวิถีชุมชนล้านนา วังมัจฉาบ้านพญาชมภู โรงเรียนวัดพญาชมภู ได้มีการดำเนินงานนิเทศภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง มุ่งเสริมสร้างสมรรถนะการจัดการเรียนรู้ของครู เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน โดยผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้ร่วมกันพัฒนารูปแบบกระบวนการนิเทศภายในสถานศึกษา พี วาย ซี เอส ดี จี Model ขึ้น โดยมีการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมและศักยภาพของโรงเรียน ด้วยการทำ SWOT Analysis ได้มีการนำจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด ผลการวิเคราะห์จุดเด่นและจุดด้อยของโรงเรียน และความต้องการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของครูและบุคลากรในโรงเรียน ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานของผู้เรียน อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ผลสัมฤทธิ์ตามเกณฑ์ของสถานศึกษา นำมากำหนดประเด็นการนิเทศภายใน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนและคุณภาพของผู้เรียน จากนั้นได้ดำเนินการนิเทศภายในสถานศึกษา โดยใช้วงจรเดมมิง หรือวงจรควบคุมคุณภาพ พี ดี ซี เอ ภายใต้หลักการมีส่วนร่วมตามกระบวนการสร้างข้อตกลง ตรงต่อเวลา เป็นกัลยาณมิตร ร่วมคิดแก้ปัญหา พัฒนาอย่างสร้างสรรค์ และใช้กระบวนการ พี แอล ซี ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตลอดแนว ดังนี้ ขั้น Plan วางแผน ดำเนินการประชุมวางแผนและสร้างข้อตกลงในการดำเนินการนิเทศภายใน โดยนำแนวทางการขับเคลื่อนห้องเรียนคุณภาพสี่มิติ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สี่ มาใช้เป็นเครื่องมือในการนิเทศชั้นเรียน รวมทั้งแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศภายในสถานศึกษา กำหนดปฏิทินการนิเทศภายใน ภาคเรียนละสองครั้ง คือช่วงเดือนกรกฎาคมและเดือนกันยายน ขั้นดู ลงมือปฏิบัติ ดำเนินการนิเทศภายในสถานศึกษาตรงตามปฏิทินการนิเทศอย่างเป็นกัลยาณมิตร ตามหลักเกณฑ์การขับเคลื่อนห้องเรียนคุณภาพ สี่ มิติ คือ มิติที่ หนึ่ง ด้านการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อและส่งเสริมการเรียนรู้ มิติที่ สอง ด้านการพัฒนาตนเอง มิติที่ สาม ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และมิติที่ สี่ ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาและชั้นเรียน โดยครูผู้สอนส่งแผนการจัดการเรียนรู้ให้กับฝ่ายวิชาการ ขั้นเช็ค ตรวจสอบและประเมินผล โดยคณะกรรมการร่วมกันประเมินผลการนิเทศชั้นเรียนว่าเป็นไปตามจุดมุ่งหมายหรือไม่ จากนั้นร่วมสะท้อนผลการนิเทศและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ชี้ให้เห็นถึงจุดเด่นและจุดควรพัฒนา ในด้านการจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอน เพื่อร่วมคิดแก้ปัญหา และหาแนวทางการปรับปรุงการนิเทศต่อไป ขั้น Action ปรับปรุงพัฒนา นำผลการนิเทศไปใช้ในการพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครู และนำข้อมูลสะท้อนกลับของผู้รับการนิเทศ ไปใช้ในการปรับปรุงแก้ไขระบบการนิเทศภายในของสถานศึกษาให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างสร้างสรรค์สู่ความยั่งยืน โรงเรียนวัดพญาชมภูได้นำรูปแบบกระบวนการนิเทศภายในสถานศึกษา พี วาย ซี เอส ดี จี Model มาใช้เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนการดำเนินงานนิเทศภายในของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นครูมืออาชีพ สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และพัฒนาห้องเรียนสู่การเป็นห้องเรียนคุณภาพทุกระดับชั้น รวมทั้งสถานศึกษา มีระบบการนิเทศภายในที่เข้มแข็งและยั่งยืน